ไหนครับที่มีรถที่บ้าน 2-3 คัน หรือว่ามีญาติพี่น้องเยอะๆนะครับ ผมแนะนำครับตัวนี้ครับเป็น มาสมัครเป็นตัวแทนครับคีย์พรบออนไลน์ครับตัวนี้จะมีค่าส่วนลดให้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องไป ง้อตัวแทนครับหรือว่าไปทำที่ขนส่งครับโดยที่เพื่อนๆไม่ได้มีส่วนลดอะไรเลยนะครับแต่มาสมัครเป็นตัวแทนกับผมนะครับเพื่อนๆสามารถเป็นส่วนลดได้นะครับ ในค่ากาแฟครับค่าน้ำชานะครับหรือว่าค่าชาบูได้เลยนะครับเพื่อนๆมีรถหลายคันอยู่แล้วครับลอง ลดค่าใช้จ่ายแต่ละปีของเพื่อนๆครับ ลดค่าใช้จ่ายแต่ละปีก็ยังสามารถนำเป็นรายได้เสริมได้นะครับเผื่อเพื่อนอยากมีแนะนำเพื่อนๆครับ มาสมัครหรือเพื่อนๆอยากเนี่ยไปเปิดหน้าร้านเล็กๆที่บ้านก็สามารถเปิดได้นะครับตัวนี้โดยเพื่อนๆไม่ต้องมีบัตรนะครับตอนนี้ครับบริษัทสามารถรับคนที่ไม่มีบัตรได้นะครับตอนนี้สามารถคีย์พรบเองได้นะครับแล้วก็จะมีวิดีโอสอนทุกขั้นตอนนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็นครับเพื่อนๆทำเป็นแน่นอนนะครับดูวิดีโอย้อนไปย้อนมาตลอดครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับดูจนเป็นครับดูจนเป็นเพื่อนๆถึงจะ สามารถขี่ได้นะครับเพื่อนๆก็สามารถดูย้อนไปย้อนมาตลอดได้เลยนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเจอกันครับผมสวัสดีครับ